พวกเราอยู่ในกลุ่มไลน์นี้ก็อายุเท่าๆกันหมดเนาะ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง พูดไปก็เหมือนกำลัง เล่นมอญซ่อนผ้ากันอยู่นะ เล่นเก้าอี้ดนตรีกันอยู่ เล่นมอญซ่อนผ้า ไม่รู้ใคร จะโชคดีได้ไปก่อน ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้หรือชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกัน แต่ เชื่อได้เลย ทุกคนต้องไปเหมือนเหมือนกัน ว่าไหม ทีนี้อยู่ที่ว่าใครเตรียมอะไรไว้เท่าไหร่แล้ว หลายคนโชคดีที่ สะสม อะไรไว้เยอะ มันถึงต้องมีประกันชีวิตเนี่ย ถ้าของ เอ เอ เนี่ย ถ้าอยากได้หลักประกัน ล้านหรือสิบล้านก็ ขั้นต่ำก็เดือนละพัน เป็นการซื้อความสงบสุขทางใจ ทุกวันนอนอยู่บ้าน วันสุดท้ายเราก็ต้องไปนอนที่วัด หลายๆคนโชคดีจากบ้านไปวัดเลย แต่ถ้า โชคไม่ดีต้องแวะโรงพยาบาลก่อนเนี่ย บางโรคบาง อย่างก็ค่าใช้จ่ายก็สูง บางคนสะสมมาตลอดชีวิต เจอโรคร้ายโรคเดียวเอาเงินให้หมอหมด ถึงไม่เป็นอะไรอายุยาวเกินไปเราก็ต้องอยู่อีกยี่สิบปี กินข้าวสามเวลาคำนวณดูแล้วยี่สิบปีไม่ต่ำกว่าแปดล้านสิบล้าน เราลองดูสิ เมื่อสิบปีที่แล้ว ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ชามละห้าสิบบาทเมื่อสิบปีที่แล้วชามละยี่สิบห้า ประมาณนะ ก็แสดงว่าทุกๆสิบปีเนี่ย ค่าครองชีพมันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเท่าตัว แสดงว่าเราอยู่อีกพอตอนเราอายุเจ็ดสิบเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวมันก็จะอยู่ที่ ชามละร้อย ชามละร้อย กินข้าวสามเวลาก็สามร้อย วันละสามร้อย ค่านู่นนี่นั่นนิดหน่อยอ่ะห้าร้อย เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเท่าไหร่ หมื่นห้า ปีหนึ่ง อาตีไปเนี่ยแสนห้า สิบปีล้านห้ายี่สิบปีสามล้าน อันนี้ค่าข้าวสามเวลาเท่านั้นยังไม่ ยังไม่รวม ค่าอยู่อาศัย อย่างอื่น แต่ถ้ามีเงินฌาปนกิจก็ดีนะ ใครมีมากก็ลงมาก ใครมีน้อยก็ลงมาก สมมุติว่าเดือนละพันเนี่ย ง่ายๆนะ เดือนละพัน สร้างความสงบสุขทางใจได้เป็นล้านเลยนะ เอามาให้ เอ เอ ลงทุน ยี่สิบ เปลิง คิดดูวันละพันเนี่ย ปีหนึ่งก็หมื่นสอง สิบปีก็แสนสอง ยี่สิบปีก็สองแสนสี่ แต่คุ้มครองเดวันเลยวันวันแรกเลย เป็นเงินล้านทันที ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน สนใจติดต่อได้นะครับ ซื้อกับตัวแทนคนไหนก็ได้ บริษัทไหนก็ได้ ซื้อกับพี่ๆน้องๆ ญาติๆที่เริ่มมาเป็นตัวแทนใหม่ๆ ยิ่งดี เราจะได้สนับสนุนเขา เพราะว่าไม่ว่าประกันชีวิตไม่รู้จะไม่ว่าจะซื้อด้วยเหตุผลใด สุดท้ายก็มีความคุ้มครองเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ สร้างความสงบสุขทางใจ เงินพันบาท วันละเท่าไหร่ วันละไม่กี่ตังค์ วันละสามสิบกว่าบาท คิดว่าเรากินเบียร์เพิ่มวันละขวด สูบบุหรี่เพิ่มวันละซอง กินก๋วยเตี๋ยวเพิ่มวันละชาม แต่สร้างความคุ้มครอง ความสงบสุขทางใจ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราไม่อยู่อ่ะ ขี้เถ้าเราไหลลงมาเป็นเงินเป็นทองทับถมลูกหลาน น่าจะดีกว่าครับ เพราะว่าไม่ว่าอะไรทุกคนก็ต้องอีกห้าปีสิบปี ทุกคนก็ไม่อยู่ในกลุ่มนี้ตลอดไปอยู่แล้ว ปรึกษาผมได้นะครับ ทำนะครับ ดีกว่าตายฟรี ขอบคุณครับ